หลักต่างๆกันนั่นเองนะคะเอาละค่ะเราไปดูทั้งต้นทางและปลายทางนะคะ การเขียนในรูปกระจายค่ะเด็กๆฝึกนับจำนวนพร้อมๆกันค่ะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ต่อไปค่ะ สิบคุณครูมีดอกไม้ตอนนี้กี่ดอกเอ่ย สิบดอกนับเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งดอกเป็น สิบเอ็ดต่อไปลูก อ่าตอนนี้คุณครูมีภาพดอกไม้กี่ดอกแล้วคะ อ้าวยี่สิบใช่ไหมคะต่อไปนับเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งดอกค่ะลูกเป็นเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบเอ็ด
อ่าต่อไป
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
อ่าสามสิบตอนนี้คุณครูมีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกเอ่ย
สามสิบ
สามสิบดอก นับเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งจำนวนค่ะ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดดอกต่อไป
สาม สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า
อ่าเท่าไหร่คะมีอยู่เท่าไหร่คะ
สามสิบสี่
สามสิบสี่ไหนสามสิบห้าตรงไหนล่ะคะ สามสิบสี่นับเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่เอ่ย
สามสิบห้า
เป็นสามสิบห้านะคะแสดงว่ากสิดิตตอนนี้มีดอกไม้ทั้งหมดกี่สิบแล้วลูก มีดอกไม้ทั้งหมดกี่สิบคะ กี่สิบลูก สามสิบกับอีกกี่หน่วยเอ่ย
ห้า
สามสิบห้าก็คือสามสิบกับอีกห้าหน่วยดูภาพนะคะดูภาพดอกไม้ สิบ ยี่สิบ สามสิบก็คือสามสิบกับอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามสิบห้าถูกต้องหรือเปล่าลูกถูกต้องไหม ถูกต้องไหมกลุ่มที่หนึ่ง ถูกต้องเปล่า สงสัยไหมคะสงสัยแล้วให้ถามคุณครูนะคะไม่ต้องถามเพื่อน สามสิบห้าก็คือสามสิบกับห้าหน่วยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้ไหนใครเขียนได้ข้อนี้เดี๋ยวมีรางวัลให้ คนไหนคะ อ่ากลุ่มที่หนึ่งบ้างอ่ากลุ่มที่หนึ่งนักเรียนปลายทางลองเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายดูนะคะสามสิบห้าค่ะเขียนสามสิบห้านะคะ สามสิบห้ามีเลขอะไรกับเลขอะไรเอ่ย อ่าไม่ยากเลยนะคะไม่ยากนะคะ สามสิบห้าก็คือสามสิบกับห้าหน่วยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้ด้วยนะคะ ได้ไหมคะ โอ้โหเก่งมากเลยกลุ่มที่หนึ่งน่ารักที่สุดเลยนะคะสามสิบห้าเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้ก็คือกี่สิบลูก กี่สิบคะ สามสิบ บวกด้วย อ้าวขอเสียงกลุ่มที่สองพร้อมๆกัน
สามสิบบวก ด้วยห้า
อ้าวแข่งกับกลุ่มที่หนึ่งใครเสียงดังกว่ากัน
สามสิบ บวกด้วย
อ้าวแข่งกับปลายทางวังไกลกังวล สามสิบบวกด้วยห้าถูกต้องหรือไม่เราไปดูเฉลยนะคะ สามสิบห้าเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายนะคะก็คือสามสิบ บวกด้วย ห้ากลุ่มที่หนึ่งรับคะแนนกันไปคนละ หนึ่งหมื่น คะแนน ยกเว้นคนที่ไม่พูดเลย ลืมวาจามาจากบ้านนะคะก้มหน้าก้มตาทำอะไรก็ไม่รู้มีตาวิเศษมองเห็นด้วยนะอ่านแน่ ต่อไปค่ะต่อไปเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะเราสะสมคะแนนกันต่อกลุ่มที่หนึ่งมาแรงกลุ่มที่สองล่ะคะ มาแรงหรือเปล่ามาแรงเหมือนกันแต่ยังสู้ปลายทางเขาไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆรุ่นใหม่ไฟแรงต้องสู้ๆนะคะ อ่าฝึกนับจำนวนค่ะเป็นภาพดอกไม้เหมือนกัน
สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเป็นภาพดอกไม้เหมือนกันอันนี้เป็นดอกไม้ของน้องเพชรดาวนะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นดอกไม้ของน้องกสิดิตเอาละค่ะเพชรดาวมีดอกไม้กี่สิบละลูก กี่สิบคะ กี่สิบตอนนี้กี่สิบแล้วคะ หนึ่งสิบเพราะว่ามันมีแค่สิบดอกมันก็ต้องเป็นหนึ่งสิบนะคะเอานับเพิ่มขึ้นไป สิบเอ็ดต่อไป็ค่ะ
สิบเอ ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห ก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
ยี่สิบโอ้โหน้องเพชรดาวมีดอกไม้ทั้งหมดยี่สิบดอกในที่นี้กี่สิบแล้วลูก สองสิบเยี่ยมมาก I love you จริงๆเลยนะฮะต่อไปค่ะนับเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งดอกเป็น
สาม
เป็นเป็นเป็น ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด แสดงว่าน้องเพชรดาวของคุณครูมีดอกไม้อยู่ในขณะนี้กี่สิบเอ่ย สองสิบกับอีกกี่หน่วยลูก กับอีกแปดหน่วยยี่สิบแปดไงก็คือสองสิบกับอีกแปดหน่วยเอาละค่ะน้องเพชรดาวออกมาเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายค่ะลูกอ้าวน้องเพชรดาวปลายทางลองดูนะคะ ลูกศิษย์คุณครูสิริพรค่ะคุณครูเพ็ญศรีนะคะ คุณครูนงนุชแพงวงค่ะคุณครูอนงศรีวิสารนะคะลองฝึกให้เด็กๆเขียนจำนวนที่ปรากฏนะคะจากการนับดอกไม้ของน้องเพชรดาวเมื่อสักครู่นี้ให้อยู่ในรูปของการกระจายค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเอาเร่งมือนิดนึงค่ะลูกเวลาเขียนนะคะฝึกกล้ามเนื้อมือนิดนึงนะคะให้แข็งแรง ผ่านไหมคะยี่สิบกับอีกเท่าไหร่ลูก คุณครูมีดอกไม้กี่สิบคะ กี่สิบคะ อ้าวยี่สิบแล้วทำไมเขียนสิบล่ะลูกเขียนสิบมันก็ผิดอะสิ อันแน่แสดงว่าเด็กๆเป็นไงตั้งใจน้อยไปหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรียนแล้วอย่าวอกแวกนะคะให้มั่นใจ ถูกต้องไหมคิดว่าถูกต้องไหมคะน้องเพชรดาว ถูกต้องไหมอ้าวไปดูค่ะเพื่อนของเราคนนี้หน้าตาน่าเอ็นดูนะคะ ยี่สิบแปดเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายก็คือเท่าไหร่เอาช่วยเพื่อนอ่านนิดนึงค่ะ กี่สิบ ยี่สิบบวกด้วย ขอเสียงหน่อย ยี่สิบบวกด้วยแปดเห็นไหมคะค่าของตัวเลขในแต่ละหลักก็จะเปลี่ยนไป เท่ากันไหมคะสองกับแปดเท่ากันไหมไม่เท่ากันเพราะว่ามันอยู่กันคนละหลักมันไม่ใช่อยู่หลักเดียวกันลูกค่าของมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะอ่ะปรบมือให้น้องเพชรดาวหน่อยค่ะ ปรบมือให้เพชรหน่อยสิ ทำอะไรกันอยู่ อันแน่ห้องนี้เป็นยังไงนะวันเนี้ยอืมไปดูกันเลยค่ะการเขียนในรูปของการกระจายยี่สิบแปดเท่ากับยี่สิบ บวกด้วยแปด คะแนนเป็นของน้องเพชรดาวคนเดียวนะคะคุณครูรัชนีพรให้คะแนนน้องเพชรดาว หนึ่งหมื่น คะแนนค่ะ คุณครูปรบมือให้คนเดียวก็ได้เอาเพื่อนๆช่วยปรบหน่อย อ่าเดี๋ยวรับรางวัลท้ายชั่วโมงนะคะจริงๆห้องนี้เขาเป็นเด็กน่ารักนะวันนี้ทำไมคะ ปิดวาจามากันหมดเลยเหรอลูก อ๋อตั้งใจเรียนเขาบอกว่าเขาตั้งใจเรียนเขาไม่ได้ปิดวาจานะคะเขาจ้องมองคุณครูรัชนีพรไม่กระพริบตาเลยเอาละค่ะฝึกสมองกันเลยค่ะเด็กดีเด็กเก่งของคุณครูหยิบสมุดขึ้นมานะคะในช่วงของการฝึกคิดลองทำค่ะห้องนี้เขาเก่งนะคะเอาฝึกคิดลองทำค่ะลองดูลองดูนะคะ